ปัญหาของพวกเราอยู่ข้อหนึ่งตามไซต์งานก็คือ ทุกอย่างวางกองอยู่กับพื้นเฉอะแฉะ แล้วก็เปื้อนฝุ่นเปื้อนโคลน พอถึงเวลาจะเอามาติดตั้งจริงๆก็ต้องมาเช็ดถูทำความสะอาดซึ่งเป็นเรื่องที่ยากถึงยากที่สุด สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่ง กับช่างร้ายเหลือวันนี้นะครับจะไม่เกี่ยวกับเรื่อง ของงานระบบเลยครับเทคนิคหรือเทคนิคทางด้านการติดตั้งแต่วันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการวางของแล้วก็การเก็บของครับ ทุกท่านก็ทราบอยู่นะครับงานของเราเนี่ยมีท่อขนาดใหญ่มีไวเวย์มี cable ladder แล้วก็มีของอีกหลายๆอย่างที่มีน้ำหนัก ปัญหาของพวกเราอยู่ข้อหนึ่งตามไซต์งานก็คือ พื้นที่วางของครับพื้นที่วางของเรามีทั้งเป็นดินเป็นพื้นปูนหยาบๆสกปรกทั้งฝุ่นมากมายเต็มไปหมดเลย และหลายๆครั้งก็เป็นขี้โคลนด้วยครับ เพราะว่ามีน้ำจากการก่อสร้างไหลนองพื้นเป็นขี้โคลน เพราะฉะนั้นหลายๆงานเลยเอาเป็นว่าทุกงานเลยดีกว่าครับที่ผมเดินเข้าไปที่ไซต์งานภาพที่ผมเห็นก็คือ ท่อของเราครับไม่เป็นจะท่อไฟฟ้าท่อประปาท่อดับเพลิงวางอยู่กับพื้นครับ ไวเวย์ด้วยครับ cable ladder ทุกอย่างวางกองอยู่กับพื้นเฉอะแฉะ แล้วก็เปื้อนฝุ่นเปื้อนโคลน พอถึงเวลาจะเอามาติดตั้งจริงๆก็ต้องมาเช็ดถูทำความสะอาดซึ่งเป็นเรื่องที่ยากถึงยากที่สุดเพราะว่าเป็นชิ้นงานที่ใหญ่แล้วก็หนัก น่าสงสารพวกน้องๆช่างมากเลยครับที่จะต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมทำเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็ง่ายมากๆก็คือแทนที่เราจะเอาวัสดุอุปกรณ์ เหล่านั้นไปวางกับพื้นโดยตรง ผมเห็นนะครับมีการพยายามไม่วางกับพื้นโดยตรง ส่วนใหญ่ที่ผมเห็น ก็เอาเศษไม้ฉำฉาบ้างหรือเป็นอะไรเดียฮะอาจจะเป็นท่ออย่างอื่นๆซึ่งก็มีความหนักครับแล้วก็เกะกะ ทำให้การเคลื่อนย้ายการยกไปวางการขนไปวางเป็นเรื่องยากทำให้พวกน้องๆช่างไม่อยากทำ ของมาปั๊บกูก็เลยวางกับพื้นเลยวางกับพื้นเลย วันนี้ครับ ผมมีเทคนิคตัวหนึ่งมาใช้ครับ เรียบง่าย สะดวกเร็ว ทำให้ตัวน้องๆช่างที่อยู่ที่หน้างานใช้ตัว วัสดุตัวนี้ครับในการที่จะเอามารองรับ พวกของหนักๆครับพวกท่อพวกอะไรเพื่อไม่ให้มีการ ปนเปื้อน ขี้โคลนฝุ่นต่างๆโอเคครับดูกันครับคือตัวนี้เลยครับทุกท่าน โอเคครับผมให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ มันคือโฟมอัดครับธรรมดาธรรมดาครับ1แท่ง ผมจำราคาไม่ได้เพราะผมซื้อมาใช้นานมากเลยเห็นไหมครับเบามากจนสามารถที่จะโยนได้เลย ตรงนี้เนี่ยถ้าตอนนั้นผมซื้อมาแท่งหนึ่งไม่เกิน80 บาทครับ เราก็เอาง่ายๆครับเราก็เอา2แท่งนี้ พอเวลาท่อจะมาลงเราก็เห็นไหมพบด้วยความเบาครับยกมาวาง ยกมาวาง แล้วน้องๆก็สามารถที่จะเอาของหนักๆไม่ว่าจะเป็นท่อเหล็กไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว cable ladder หรือ wire ด้วยความเบาครับเราสามารถยกมาต่อกันได้แบบนี้เลยครับ ย้ายตรงไหนก็ได้ ง่ายแล้วก็รวดเร็ว เมื่อเราย้ายของเสร็จตัวพวกนี้จะเก็บกลับบริษัทครับเข้า store ก็นี่ครับก็แค่ยกมาซ้อน ขึ้นรถปิกอัพกับบริษัท เรียบง่ายแล้วก็สบาย แต่สิ่งที่ได้ก็คือเราไม่ต้องมาเสียเวลาเช็ดขี้โคลนครับไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำความสะอาดไวเวไม่มีรอยถลอกเนื่องจากการวางกับพื้น และตัวนี้เนี่ยครับข้อดีของมันอีกข้อนึงก็คือมันจะมีความหยุ่นครับ เนี่ยฮะคือเมื่อของนี้น้ำหนักลงผมทดสอบแล้วครับไม่ว่าจะหนักเป็นขนาดไหนหลายหลายตันเลยครับลงมาแล้วเขาก็จะยุบตัวไปหน่อยหนึ่งครับ แต่เมื่อปล่อยยกขึ้นก็จะ คืนสภาพเดิม ลงทุนแค่นี้ ทุกท่านคิดว่ามันคุ้มค่าไหมครับ แต่สำหรับผมนายช่างร้ายเหลือ คุ้มค่าเหลือเกิน